เคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมนักธุรกิจหรือว่าเศรษฐีถึงชอบเล่นโป๊กเกอร์กัน เพราะโป๊กเกอร์มันไม่ใช่แค่เกมไพ่นะครับ มันเป็นการฝึกซ้อมธุรกิจดีๆนี่เอง เราอาจจะคิดว่าพวกเขาน่าจะใช้เวลาอยู่กับเทคโนโลยี วิทยาศาสตร์ ตัวเลข ไปจนถึงการลงทุนจำนวนเงินที่มหาศาล แต่ในความจริงแล้ว พวกเขากลับบอกว่าโป๊กเกอร์นี่แหละ คือหนึ่งเกมโปรดในชีวิตของเขา ไม่ใช่เพราะว่ามันตื่นเต้นเร้าใจอย่างเดียว แต่เพราะมันฝึกสมองได้ และสอนบทเรียนที่นำไปใช้ในธุรกิจได้จริง บิลเกตเคยให้สัมภาษณ์ไว้ว่า ผมเรียนรู้การบริหารความเสี่ยงจากโป๊กเกอร์ มากพอกับการเรียนในห้องเรียนธุรกิจ ทุกคนลองคิดดูนะครับว่าคนที่สามารถสร้าง Microsoft ระดับโลกได้ บอกว่าเขาเนี่ยได้แนวคิดจากโป๊กเกอร์ มันจริงเหรอคำตอบก็คือใช่ครับ เพราะในเกมนี้คุณต้องตัดสินใจบนข้อมูลที่ไม่ครบถ้วน คุณไม่มีทางรู้ได้เลยว่าไพ่ของอีกฝ่ายจะมีอะไร แต่คุณพอจะคาดเดาได้บ้าง และคุณต้องกล้าลงทุนในจังหวะที่เหมาะสม บางครั้งคุณต้องยอมหมอบ บางครั้งคุณต้องยอมลักไก่แรงๆ เพื่อโยนความกดดันให้กับอีกฝ่าย ทุกอย่างที่ผมพูดมาดูคล้ายกับโลกธุรกิจแบบเป๊ะๆเลยนะครับ Elon Musk เองก็เคยเล่นโป๊กเกอร์ตั้งแต่สมัยยังอยู่หอพัก มีเรื่องเล่าว่าตอนที่อีลอนอยู่ในมหาวิทยาลัย เขากับเพื่อนๆเนี่ยจะเล่นโป๊กเกอร์ในหอพักแทบทุกสัปดาห์ และแม้ว่าเขาจะไม่ได้เล่นแบบจริงจังก็ตาม แต่เขาบอกเสมอว่าเกมนี้มันช่วยฝึกการตัดสินใจ การเข้าใจคน และการบริหารทรัพยากร สามคำนี้ใช้ได้ทั้งในเกมโลกโป๊กเกอร์ และในชีวิตจริงของ Elon Musk แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลองนึกภาพดูนะครับ เขาต้องวางแผนการลงทุนเปิดเทสลาตั้งแต่ยังไม่มีใครเชื่อว่ารถไฟฟ้าจะเป็นไปได้ ต้องบลัฟ ต้องกล้า ต้องใจถึง แต่ก็ต้องคิดอย่างเป็นระบบ รู้ว่าเสี่ยงแค่ไหน จะออกมาคุ้มหรือเปล่า เหมือนกับเวลาที่คุณ call หรือคุณโฟบนโต๊ะโป๊กเกอร์เลย เห็นไหมล่ะครับ โป๊กเกอร์เนี่ยเท่ากับเกมที่ฝึกสี่ทักษะที่เจ้าของธุรกิจต้องมี หนึ่ง การแข่งขันภายใต้ความไม่แน่นอน ไม่มีใครรู้ว่าอนาคตในธุรกิจมันจะออกมาเป็นยังไง เหมือนกับที่ไม่มีใครรู้ว่าไพ่คู่ต่อสู้ที่เขามีเนี่ยมีอะไรบ้าง คุณต้องตัดสินใจโดยใช้ข้อมูลที่คุณมี และกล้าแบกรับผลลัพธ์ สอง การบริหารความเสี่ยงหรือว่า risk management คุณไม่ลงเงินทั้งหน้าตักของคุณทุกตาอย่างแน่นอน เหมือนในธุรกิจ คุณต้องรู้ว่าเมื่อไหร่ที่จะควรลงทุนหนัก และเมื่อไหร่ที่ควรจะรอ สาม การอ่านคนและจิตวิทยา บางครั้งคุณมีไพ่ที่ไม่ดี แต่คุณชนะเพราะอ่านออกว่าอีกฝ่ายกลัวอะไร ในโลกธุรกิจการเข้าใจลูกค้า คู่แข่ง หรือแม้แต่ทีมงานก็มีความสำคัญมากเช่นกัน สี่ การอดทนและวินัย ผู้ชนะในโป๊กเกอร์ไม่ใช่คนที่ดวงดีนะครับ หรือมีโชคมากที่สุด แต่คือคนที่รอจังหวะเก่ง ไม่ใช้อารมณ์ในการตัดสินใจ ซึ่งก็เหมือนกับการทำธุรกิจที่ต้องอดทน รู้ว่าเมื่อไหร่ที่เราควรสู้ และรู้ว่าเมื่อไหร่ที่เราควรถอย แล้วคนธรรมดาอย่างเราล่ะ เล่นแล้วจะได้อะไรบ้าง ไม่ต้องเป็นอีลอนหรือว่า Bill Gates นะครับ ก็สามารถฝึกโป๊กเกอร์ได้ เกมนี้จะช่วยให้เราอ่ะรู้จักคิดก่อนทำ ช่วยให้เราควบคุมอารมณ์ ความใจร้อนของตัวเอง ฝึกแยกอารมณ์ออกจากเหตุผล และที่สำคัญ มันช่วยให้เรากล้าตัดสินใจในสถานการณ์ที่ไม่แน่นอน ซึ่งพูดตรงๆเลยนะครับ ทักษะพวกนี้มีประโยชน์ในชีวิตจริงมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นตอนที่เราเจรจาธุรกิจ หรือตอนที่เราเลือกเส้นทางในชีวิต หรือตอนที่เราต้องเลือกว่าจะเสี่ยง หรือจะถอยในสถานการณ์สำคัญสำคัญ สรุปง่ายๆเลย Elon Musk และ Bill Gates เนี่ยชอบเล่นโป๊กเกอร์นะครับ เพราะมันไม่ใช่แค่เกม แต่มันคือแบบฝึกหัดในชีวิตจริง เกมนี้จะช่วยฝึกการตัดสินใจ ฝึกการวางแผน การอ่านคน การบริหารความเสี่ยง และรู้ว่าเมื่อไหร่ควรสู้ เมื่อไหร่ควรถอย ทักษะทั้งหมดนี้ใช้ได้ในทั้งโลกธุรกิจ โลกการเงิน การลงทุน และก็ชีวิตประจำวันของเรา ถ้าคุณอยากจะพัฒนาตัวเอง โดยไม่ต้องอ่านตำรา เอ็ม บี เอ หนาๆ คุณควรที่จะลองฝึกเล่นโป๊กเกอร์ดูสิครับ แล้วคุณจะเข้าใจชีวิตคุณมากกว่าที่คุณคิดอย่างแน่นอน ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กับ Lab Poker ด้วยนะครับ แล้วมารอติดตามดูนะครับ ว่าจะมีคลิปอะไรใหม่สนุกๆ มาเล่าให้ฟังอย่างแน่นอนครับผม